สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตเรื่องรุ่นรถนะครับเนื่องจากว่ามีลูกค้าหลายท่านยังสนใจ 4 ประตูรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีโทรสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้เลยมาอัปเดตผ่านคลิปนะครับ รุ่น XLT นะครับ4 ประตูเกียร์ออโต้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับที่ผมไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับลูกค้าเพิ่งจะรับรถไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาขออนุญาตลูกค้านะครับถ่ายคลิปนะฮะอัปเดต แจ้งรุ่นรถแล้วก็ ดูพาชมนะฮะพาชมคันนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าแต่งเต็มแล้วผมเห็นว่ามันก็สวยสวยนะครับเผื่อโดนใจหรือว่าใครอยากดูเป็นแนวทางเนี่ยก็ไปแต่งแบบนี้ได้นะครับ XLT นะครับกับส่วนลดเยอะๆแล้วก็ เอามาแต่งเนี่ยผมว่าคุ้มค่าเลยกับสเปค ที่ได้นะครับตอนนี้ XLT ถ้า4ประตูเนี่ยยังมีเหลืออยู่นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ผมไม่มีแล้วนะครับถ้าเป็นออโต้ตอนนี้นะที่ทำราคาพิเศษก็จะมีรุ่นสปอร์ตนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ลง <laughs> ตัดคลิปลงให้ดูนะครับหลังจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวลงเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันก่อนนะครับสำหรับ XLT เกียร์ออโต้4ประตูนะครับ ที่แต่งรอบคันเลยนะครับคันนี้มีแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมรอบๆคันพร้อมกันเลยครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ชุดแต่งเนี่ย เป็นชุดของ Raptor นะครับ เปลี่ยนชุด Raptor เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย ตัว กันชนนะครับกันชนด้านล่างพร้อมกับคิ้วล้อทั้งหมดเลยนะครับให้แบบเป็นแบบเดียวกับ Raptor นะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับก็เป็น FORD นะครับ นี่ฮะเป็น FORD เป็นแบบ Raptor เลยนะครับแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของ ไฟ 3 จุดด้านหน้าไฟตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับเป็นแสงสีส้มหรือว่าสีขาวก็ได้นะครับ ล้อนะครับมีการ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะครับของ XLT นะครับคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นล้อของ รุ่น XLS ปี 2025 นะครับเนี่ยฮะซึ่งลายล้อก็สวยนะผมว่าสวยเลยล่ะ มาใส่เป็นยาง AT นะครับยาง All Terrain เป็นของ BF นะครับ KO3 นะครับ BF นะครับยางขนาดยางไซส์เนี่ยยางจะใหญ่เลยนะครับเป็น 285 70 นะครับ ล้อนี้เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ ใส่เป็น 285 70 นะครับ ไม่ติดนะผมเลี้ยวสุดแล้วก็ไม่ติดนะฮะขับไม่ติดเลยใส่พอดีเต็มซุ้มนะฮะ สวยดีครับ คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากให้ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มนะครับเป็น 4x4 พอติดสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับรุ่น Wildtrak เลยนะครับ Wildtrak ก็สติ๊กเกอร์แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ คันนี้ รุ่น XLT ไม่มีนะครับอันนี้เป็นการติดเพิ่มของรุ่น Wildtrak เข้าไปนะครับเป็นงานของแท้นะครับแล้วก็ใส่กันได้พอดีเป๊ะเพราะว่ารุ่น Next Gen เนี่ยขอบกระบะท้ายของรถเนี่ยเขาเจาะมาแล้วเขาเจาะมาแล้วนะครับเจาะมาทุกจุดเลย เราสามารถเอาอุปกรณ์เสริมของรุ่นอื่นมาใส่กันได้นะครับ แต่ต้องถอดขอบกระบะเดิมนะครับนี่ เวลาถอดขอบกระบะเดิมเนี่ยมันก็จะโล่งนิดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าขอบกระบะเดิมมันจะปิดนะฮะ มันก็จะปิด พอถอดขอบกระบะออกก็ใส่ตัวนี้ได้เลยหมุนน็อตเข้าได้เลยครับไม่ต้องเจาะอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็บนหลังคาเหมือนกันนะครับแต่บนหลังคาเนี่ยคันนี้ไม่ได้ใส่ราวหลังคานะฮะ ถ้าเป็น Next Gen เนี่ยราวหลังคาตรงหลังคาเนี่ยของ Ford นะครับมีการเจาะรูมาแล้วนะครับมีการเจาะรูมาแล้วแค่ลอกแผ่นยางออก เนี่ยครับก็ถอด เอาราวหลังคาของรุ่น Wildtrak มาใส่ได้แต่ประเด็นคือราวหลังคาของลูกค้าที่ออก Wildtrak ไปเนี่ย ไม่มีใคร turn ไม่มีใครถอดออกนะฮะไม่ได้มีใครถอดออกงานแท้หาน้อยมากครับแต่ถ้าใส่งานเทียบตอนนี้ก็งานเทียบปัจจุบันเป็นอลูมิเนียมทำคล้ายกับของแท้มากนะใส่ได้ตรงรุ่นพอดีเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้งานแท้ครับก็ต้องเบิกของศูนย์นะครับซึ่งราคาก็จะสูงหน่อยแต่ถ้าเอางานแท้เลยที่ถอดจากรถเนี่ยหาน้อยมากเพราะลูกค้าส่วนมากแล้ว Wildtrak ไม่ค่อยถอดตัวหลังคาอยู่แล้วฮะ คันนี้มีการใส่นะครับชุดครอบไฟหน้าหลังเนี่ยครอบไฟ ดำด้านแบบนี้นะครับหน้าหลังแล้วก็ใส่ตัว ผ่อนแรง ฝากระบะท้ายนะครับนี่ฮะ ตัวผ่อนแรงนะครับ Easy Lift ฝากระบะท้ายนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับก็เลยดูสวยนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงฝากระโปรงนะครับคันนี้มีการติด ตั้งตัว ค้ำโช้คนะครับ ค้ำโช้คนะครับของ Aerocart ให้ด้วยนะครับ นี่ครับพอติดค้ำโช้คอ่ะ ปกติแล้วกระบะ ฝากระโปรงหน้าของ Ford ค่อนข้างหนักแต่พอติดค้ำโช้คอ่ะเราสามารถเปิดที่เปิดมือเดียวได้เลยนะนี่ฮะผมเปิดมือเดียวให้ดูนี่ครับใช้แค่มือเดียว นี่ฮะ ยกได้เลยครับ เวลาเปิดก็ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับเวลาปิดก็นี่ฮะ ปิดอีกทีนึง ปิดก็ยกแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็อ๋อตรงนี้มีใส่ เบ้ามือด้วย อันนี้เบ้ารองมือสีดำด้าน ตัวนี้สีเงานะครับ พวกนี้เลือกสีได้จะเอาสีดำด้านก็มีตัวนี้นะครับ แล้วตอนใส่ไปแล้วเนี่ยพวก เซ็นเซอร์นะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับเซ็นเซอร์ที่ประตูเนี่ยใช้ได้ปกติเลย ไม่มีผลไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพราะรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ที่ประตูเราพกกุญแจไว้เราไม่ต้องใช้กุญแจเปิดเนี่ยเราเอามือ จับที่ประตูเนี่ยประตูก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับสำหรับ รุ่น XLT นะครับกุญแจเป็น push start นะครับเป็นรีโมทนะครับคันนี้ข้างในเนี่ยลูกค้ามีการสั่งเปลี่ยนเบาะหนังด้วย จากเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ พอเปลี่ยนใส่เบาะหนังเนี่ยมันก็ให้ความ สวยงามนะครับ แล้วก็ได้ตรงรุ่นเลยฮะ สีได้ตรงรุ่นกับ ของ Ford เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝนกำลังจะมาแล้วครับ ตอนนี้ก็แสงไม่มีแล้วฮะมืดแล้ว เดี๋ยวจะเอารถไปเตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ เน้นย้ำนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ยัง มีเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ ใครสนใจทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับ